ไปไปกินข้าวกินข้าวกินข้าว โอ้ นี่ก็เรียกว่าอะไรวะ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนพี่น้องวันนี้ก็มาพบกัน ตอนพักเที่ยงนะครับผมพี่น้อง หลายคลิปก็ถ่ายตอนเลิกงานแล้วนะครับผมวันนี้ก็สิมาถ่ายตอนพักเที่ยงนะครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ ย่างกลับไปกินข้าวที่ห้องนะครับผมนะ ครับผมคุณวันแลนแล้วครับผมแลนแล้วแลนแล้วแลนแล้ว ครับผม ยังออกมาพอได้เบิดแล้วพี่น้องแผนกข้างในยังมายังมายังมาพอได้ฮอดเดี๋ยว <laughs> พวกผมอยู่ใกล้ประตูแล้วผมก็เลยออกก่อนจริงๆนะ ครับผมหาแล้วครับผมคุณ โอ้คุณครับผม โอ้ทีมงานลูกรักเนาะ
โอ้ยูทูบเบอร์เนาะ
โอ้ลูกรักเนี่ย ขี่จักรยานเนาะ เขาไปขี่จักรยานมาดิพี่น้อง แต่ว่าคันถ้าขี่มาคนสองคนมันก็ได้ดอกคันถ้ามันหลายคนเนาะบัดนี้มองจอดบ่พอแม่โรงงานของผมอ่ะ การเริ่มก็สิบสิบก็คนผมเนาะครับผม ถึงญี่ปุ่นหนึ่งพันบาทเนี่ยโอ้ย มองจอดจักรยานก็บ่พอนะครับพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ย่างก็เมื่อยแล้วครับผม เราสิฮอดห้องนะพี่น้อง แต่มันมันก็บ่ไกลเด้มองผมอยู่กับไป โรงงานผมอ่ะใกล้ๆกัน โอ้นี่ครับผม ผมก็ผ่านไปหนึ่งนาทีครับผมตอนนี้เที่ยงหนึ่งนาทีแล้ว อีกสามสิบเก้านาทีนะครับผมเพราะว่า ผมพักตอนพักเที่ยงนี่สี่สิบนาทีนะครับผมแล้วก็พักตอน สิบโมงเช้าหันสิบนาทีแล้วก็พักตอนบ่ายนี่พัก บ่ายสามนี่สิบนาทีนะครับผมพี่น้อง ก็รวมกันเวลาพักก็เป็นชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับผม กันถ้า เอช โอ ที กะ พักตอนห้าโมง ห้าโมงตรงฮอดห้าโมงสิบห้านาที นะครับผมพักอีกสิบห้านาทีตอนต่อโอนะครับผมพี่น้อง ก็เลิกงานสองทุ่มทุ่มสี่สิบห้า คันเลิกสองทุ่มก็จะได้สองจุดเจ็ดห้า คันเลิกทุ่ม สี่สิบห้าก็จะได้สองจุดห้านะครับผม นี่ครับผม บ้านพักคนไทยเหมือนกันนี่ละ นี่ครับผมหลังนี้นอนกันห้าคนหมดเลยนะครับ มีอยู่สามห้องนอน นอนสองคนนอนสองห้อง ห้องหนึ่งนอนผู้เดียว แล้วก็หลังนี้ มีสี่ห้องนอน มีสี่คนแล้วก็ทุกคนละห้องเลย ส่วนหลังนี้ก็ของผม สองห้องนอน อยู่คนละห้องเลยนะครับผมอยู่กันสองคนกับมู มองจอยจักรยานครับผมพี่น้อง โอ้เข้าทางหลังบ้านเลยครับผม เพราะว่าประตู ผมล็อกไอ้ ประตูหน้าบ้านมันมันไอ้บ่มีลูกกุญแจล็อกกันนะครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ถึงเรียบร้อย ส่วนมื้อนี้ก็ได้เมนูอันนั้นพี่น้องเฮ็ดอันนั้นไว้ อันนี้ก็ก้อยไก่ก้อยไก่เป็นตอนไว้นะครับผมพี่น้อง ต้มไก่แล้วก็เอามาก้อยนะครับผม เมื่อคืนนี้ครับไม่ได้ถ่ายคลิปดอกเมื่อวานนี้ก็เลย ตอนนี้ก็สิเป็นน้ำ น้ำต้มไก่พี่น้อง เอามาซดน้ำนะครับผมมันได้ซดน้ำอย่างน้อยเนาะ กินข้าวยังมื้อสวยก็ต้องมีแนวรองคออย่างน้อยเด้นะครับผม โอ้นี่ครับผม เข้าไมโครเวฟเลย นี่ครับพี่น้อง ครับสองนาที สองนาทีก็สุกแล้วนะครับผม โอ้ เท่าไหร่แล้วนะพี่น้องเที่ยงห้านาทีแล้วครับผมผ่านไปห้านาทีแล้ว เอาพอแล้วล่ะ เสียเวลาพี่น้องเอาห้อนเลย โอ้ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนี่อย่างเดียวแต่ว่านี่ได้การแล้ว ลาบไก่ขวัญไม่หุ้ยเลยครับผมแต่ว่าน้ำซุปผมยังบ่ วันได้ยินโอ้บ้านบ้านได้ห้วนอยู่ โอ้ เข้าหูไปเต็มหม้อเลยครับผมพี่น้อง กินกินมื้อเช้านี่ก็กินน้อยเดียวยังมื้อเช้ากินบ่หลายหรอกครับผม ส่วนมากยังมื้อสวยที่กินหลายก็ยังมื้อเช้ามันก็ยังมื้อแลงก็กินบ่หลายกินพอบ่หิวซื่อ มื้อแลงให้หยังกินเนาะมื้อแลงนี่พี่น้องเลย โอ้ยว่าบ่หลายเลยนะ เอา สามทัพพีพอครับผมพี่น้อง เบิดบ่ล่ะ <laughs> ย่านบ่เบิดเนาะอืม เดี๋ยวนี้เอาไว้กินแรงครับผมไว้ผัดกินเนาะ แรงผัดเข้ากินบ่พี่น้องเลย <laughs> นี่ครับผม พี่เด้ครับบัดนี้เรียบร้อยเบิดสุอย่างแล้วพี่น้องวันนี้ก้อยไก่ตอนนะครับผม น้ำต้มไก่ฮ้อนๆเลยครับผมพี่น้องเว้ยว่าไปแต่แซ่บคัก มาครับผม กินข้าวสวยนำกันได้พี่น้องเด้อพุ่น ก้อยไก่ตอนผมอู้ควันหุยๆเลย อืมฮ้อน อืม ยังมื้อสวยนี่กินอย่างกระแซ่บกันเด้อพี่น้องมันหิวข้าวนะ อืม อย่างนาทีแล้วพี่น้องเก้านาทีแล้วครับผมปกติผมกินข้าวอิ่มแล้วเด้อ <laughs> มันนี่คลายคลายคลิปน้ำแนมมันเลยซ่า อืม สบายขึ้นแล้วครับผมคันมองพักกับมองให้งานบ่ไกลกันนะพี่น้อง อืม ต้มไก่เราเอามาเราเอามาลาบพี่น้องเปื่อยดีขนาดโอ้ได้แห้งกระดูกความนัวครับ อืม อืม โอ้แซ่บว่ะ สดน้ำเข้าไปมีแหงยาวๆว่ะ อืม ผักสะระแหน่งามงามครับพี่น้อง อืม อ่าเรียบร้อยครับผมพี่น้อง ล้างถ้วยกันก่อนนะครับผม ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วพี่น้องสิบหกนาทีแล้วครับผมต้องฟ้าวๆแน่แล้วครับ โอ้ เผ็ดครับผม <laughs> เผ็ดเรากินครับพี่น้องเลย จะนาทีแล้วนะครับผม โอ้ เที่ยงยี่สิบสามนาทีพี่น้องเฮ็ดแล้วบ่ซื้อยางแล้วนะครับผมประเทศนี้ก็ นั่งเล่นจักหน้อยแล้วก็สิไปเฮ็ดงานนะครับผมพี่น้องนี่แหละก็ยังผมว่าไว้แหละครับผมพี่น้องคาถาผู้ใดมาน่ะ คาถามองพักมองอยู่มองเซากับโรงงานบ่ไกลกันนะโอ้โคตรสบายเลยพี่น้อง สบายสบายไปอีกข้อนึงเลยแหละผมบอกเลยนะครับผมมันสะดวกสบายดีเราตื่นยามมื้อเช้าที่ผมตื่นเจ็ดโมงสิบห้าพุ่นเด้ ผมตื่นมื้อนึงเจ็ดโมงสิบห้ากินข้าวอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานจังซี่นะนะครับผมย่างไปแค่สองนาทีนาทีสองนาทีสองนาทีสามนาทีก็ฮอดแล้วนะครับผม ก็ยังผมย่างมากินข้าวเนี่ยพี่น้องก็ใช้เวลาแค่สองนาทีกว่าสามนาทีประมาณนั้นนะครับผมพี่น้อง มันมันสะดวกสบายครับผมได้มาท่านบ่ไกลแล้วก็ช่วงหน้าฝนช่วงพายุเข้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันมันยังว่าถ้าผมว่าซะนี่มันยังลำบากเลยเด้ผมว่าบางทีมันลมแฮงฝนแฮงเนาะ โอ้ปานนี้ลมบัดนี้กั้งห่มไปกั้งห่มเพิงเวิบเพิงเวิบเพิงเพิบอยู่พี่น้องบางหม้องเขาเจ้าปั่นไปเฮ็ดงานนะโอ้ใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงก็มี บางหม้องก็หม้องเฮ็ดงานกับหม้องพักไกลกันเป็นสิบโลก็มีนะครับผมพี่น้องเนาะครับ อีหลีเด้ผมว่าผมมาอยู่นี่ก็ถือว่าโชคดีอยู่ หนึ่งหม้องพักหม้องพักแล้วก็หม้อง เหตุการณ์เฮ็ดงานมันก็บ่ไกลกันสองแล้วก็หม้องซื้อแนวอยู่แนวกินมันก็สะดวกสบายอยู่ผมว่าปั่นจักรยานขึ้นไปนะก็สิบนาทีสิบห้านาทีก็ฮอดแล้วนะครับผมพี่น้องก็จังผมถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งกันล่ะนะครับผม โอ้ แต่ว่าวันนี้ก็สิหาแนวไว้กินก่อนไปพี่น้องเอานั่นออกมาแช่ไว้นะครับผมพี่น้องเลย เอานั่นออกมาแช่ไว้ก่อนนะครับผมเอาแนวกินอะ บ่รู้ว่าสิหยังกินนะมื้อแลงอะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมผมสิอันนี้เป็นแซ่ตู้นี้จะเป็นตู้อัดฟรีซอย่างเดียวได้พี่น้อง มันกินผมบ่เหลือหลายดิเพราะว่าเงินเดือนมันสิออกแล้วครับผมพี่น้องเหลือแต่ไก่ กับปลา กับหมู นี่หมู โอ้มื้อแลงผ่าหมูกันนะพี่น้องนะครับผม นี่ครับ เออว่าผ่าหมูมื้อแลงนะครับผม เอาออกมาไอ้ละลายน้ำแข็งไว้พี่น้องส่วนเลิกงานมามื้อแลงมันกะ มันก็ละลายพอดีจริงๆนะครับผม นี่นะครับผม เรียบร้อยเลยครับฮ่าฮ่า ไปครับผมมาในห้อง ย่างไปเฮ็ดงานตัวนะพี่น้องเลย ล็อกบ้านก่อนครับ เฮ้ย นี่ครับผมกุญแจก็ต้องเอาไปน้ำพร้อมนะครับผม เฮ้ครับผมพี่น้อง โอ้แดดดีดีครับผมมื้อนี้ ฟ้าแปลนจังป้างเลยอู้ลืมเมียนเกลือพี่น้องซักเกลือไว้ เป็นอาทิตย์แล้วนะครับผมจากนาทีแล้วล่ะพี่น้องผมคือมาถ่ายคลิปชิวอยู่ โอ้ก็ยี่สิบแปดนาทีนะครับผม เนี่ย เขาก็เที่ยงยี่สิบแปดนึงนะครับผมพี่น้อง ไว้เฮ็ดงานเด้อเฮ็ดงานเด้อ โอ้ มันกับคนไทยพี่น้องเสียงกินข้าว สุ่มกันแตกเสียวๆอยู่อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปพักเที่ยงนะครับผมพี่น้องผมมีเวลาพักเบรกสี่สิบนาทีนะครับผมเพราะว่าผมเบรกตอนสิบโมงเช้าสิบนาทีแล้วก็เบรกอีกทีก็บ่ายสามสิบนาทีนะครับผม รวมกันเวลาพักเบรกผมก็เป็นชั่วโมงนึงพอดีนะครับผมพี่น้องเฮ็ดงานก็มื้อละ เจ็ดละแปดชั่วโมงครับผมแปดโมงถึงห้าโมงแลงเขาก็หักเขาก็หักเวลาเบรกไปชั่วโมงนึงนะครับผมพี่น้องนี่แหละครับผมพี่น้องคือจังผมว่าไว้หั่นแหละครับผมก็ถ้า มองพักกับมองเฮ็ดงานบ่ไกลกันนะมันก็ที่สะดวกสบายเนี่ยนะครับผมนะนี่คือจังนี่ก็เป็นโรงงานนี่นะ เพราะนี่ก็เป็นบ้านซาโจ้จังซี่ครับผมย่างไปจังซี่คราวเดียวก็ฮอดแล้ว นี่ทุ่งนาบรรยากาศดีๆเลยนะครับผมพี่น้องผมก็ถือว่าผมก็สะดวกสบายเนี่ยอยู่นะครับผมมันอยู่ใกล้มองเฮ็ดงานนะครับผมมองพักมองอยู่มองเซาก็บ่ไกลกันนะครับผมพี่น้องคือจังผมว่าไว้นะครับผมการใช้ชีวิตในต่างแดนมันบ่แม่นเรื่องง่ายแล้วมันก็ บ่แม่นเรื่องยากนะครับผมพี่น้องมันอยู่ที่ว่าเฮาสิ อยากใช้ชีวิตแบบใดมันอยู่ที่ว่าเฮาสิ อยู่แบบใดกินจังใดเอาแบบง่ายๆเอาแบบบ้านๆเฮานะครับผมพี่น้อง มันบ่ต้องปรับตัวอย่างยากหรอกครับผมมาเฮ็ดงานต่างประเทศ สะดวกสบายพร้อมนะครับผมพี่น้องถึกมองหนักก็สิหนักถึกมองสบายก็สิสบายถึกมองได้เงินหลายก็ได้หลายถึกมองได้เงินน้อยก็ได้น้อยเฮามาแล้วเฮาบ่รู้หรอกครับผมว่าเฮาสิมาเจออีหยังจังใดนะครับผมพี่น้อง มันแล้วแต่ดวงมันมันแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาคนนี้ได้เฮ็ดงานเมืองนอกเมืองนาเนี่ยครับผมเสียมาสองแสน เสียมาแสนสองแสนซ้ำกันนะครับผมแต่ว่าพอมาเฮ็ดงานแล้ว ได้เงินเดือนว่าซ้ำกันก็หลายนะครับผมพี่น้อง เอาก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จังไดแล้วก็ฝากทุกคนกดติดตามให้ผมนำแน่ด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอีหยังผู้ใดอยากถามอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะหรือว่าที่ทักเข้าไปในเพจ Facebook ม่อนซังชาแนลก็ได้นะครับผมพี่น้องพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับผมเดี๋ยวสามช่องทางผมที่ขึ้นไว้ให้นะครับผมพี่น้องพิมพ์เข้าไปถามข่าวถามข่าวกันนะครับผมว่า เงินเดือนได้ส่ำใดอีหยังจังใดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปเฮ็ดงานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ